สวัสดีครับ ก็วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ zio GAMER Dragon นะผม ในคลิปนี้ผมก็อยู่ในเกม minecraft เหมือนเดิมเช่นเคยนะครับ ก็ในวันนี้ผมก็จะมาแจก skin ของไอ้ dark sakura นะผมจากเรื่องนั้นนะผม ที่มันไปถึงหลายตอนนะผมผมก็ยังไม่เคยดูนะไออนิเมะเรื่องนี้นะครับ dark sakura นะผมก็จะเป็นที่ถูกถึงที่ว่าจะเป็นมีรอยเป็นสีแดงนะผมเออในคลิปนี้ผมก็จะมารีวิวไอไอตัวข้างล่างสุดนะครับผม <laughs> โอเคครับ ก็อย่าลืมฝากกดติดตามและกด subscribe ด้วยนะครับ ไป let's go เดี๋ยวเราตัดไปอีกทีนะครับผม อ่ะ ในคลิปนี้ผมก็จะมาไปดูรีวิวตรงข้างล่างสุดจะเป็นฐานของผมเองนะครับ ไปดูข้างล่างก่อนนะครับ อ่ะ ไปดูเลย ชึบ นี่เลย เข้ามาแล้ว โอ้ มีกระจกที่ปิดไว้อยู่ ไม่มีคนอยู่ซะด้วย เอิม เอิม หันมาหน่อยครับ เอิม คุณครับ หันมาหน่อย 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 เฮ้ย หันมาหน่อยสิ เอาเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวนั่นมันบูเลเจอร์จริงด้วย อ้าวเวลาว่ามา เฮ้ย ทำไม นี่มันเป็นเหมือน เหมือน เหมือนสาวนะ รู้แล้วรู้แล้ว เอาไว้ถาม ไว้ถาม อันนี้นี่จะเป็นไอ้นี่ เดี๋ยว ไอเอาตุ๊กกระจกก่อน ชึบ ชึบ อ่ะ อันนี้เป็นห้องส่วนตัวนะ อันนี้จะเป็นห้องส่วนส่วนไออันนี้เป็นห้องอ่านหนังสือส่วนตัว นี่ห้องนอน อันนี้ห้องนอนสีส้มนะผม เออ นี่นี่นี่ อันนี้ห้อง อันนี้ห้องส่วนตัวของผมเองว่ะ เออ ประมาณว่าเดี๋ยวเราจะต้องออกไปดูก่อนนะครับ เพราะว่าที่เราจะค่อยมารีวิวตึกอันนี้ก่อนนะครับ มาลองดูหน่อยนะครับคุณผู้ชม หลังจากผมก็กลับหายไปนานผมก็ไม่ได้มาเล่นเกม minecraft แต่ฮาชิตะบอกว่า เฮ้ยพี่ช่วยเล่นเกม minecraft หน่อยได้ โอเค เดี๋ยวเราจะไปดูใต้มหาสมุทรก่อนนะครับ ก็จะเป็นใต้น้ำนะครับ โอเค คุณผู้ชมก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับ มาคุณผู้ชม เดี๋ยวลองดูนะครับ หนึ่ง สอง สาม ชุบ เอาเอาลงก่อนลงก่อนคุณผู้ชม อ่ะ ชึบ อ่ะ ไปน้ำก่อน ชึบ เอาเฮ้ย อือหือ โอ้ อย่างนี้ก็ได้เหรอ นี่ก็ว่ายว่ายได้นะ เข้าใจนะ โอเค คุณผู้ชมดู เดี๋ยวเราจะโดดไหนๆอ่ะ โดด นี่จะเป็นตรงข้างล่างสุดนะครับ มีกล่องสมบัติด้วยไม่มีอะไร มันเป็นแค่ว่างเปล่านะครับ นี่จะมีห้องเก็บของอะไรสักอย่างนี่เป็นข้างล่างจะเป็นห้องเก็บของนะครับ แล้วก็จะมีสมบัตินะครับผม ไม่ใช่สมบัตินะ อันนี้จะเป็นห้องเก็บของจริงๆนะครับ เข้าใจนะครับ อ่ะ ปิดประตูก่อน เดี๋ยวผมจะว่ายน้ำไม่ได้นะผม ไป อ่ะชึบ ชึบ อ่ะ อ่ะ เดี๋ยวเอา เฮ้ย ติดติดเฉย เฮ้ยเฮ้ย เกิดว่ายน้ำไม่เป็นนะครับคุณผู้ชม โอ้ย อะไรนี่โคตรที่มันจะว่ายน้ำไม่เป็นนะ เข้าใจนะครับ อะไรนี่ผมก็ทำตัวคนเก่งครับสักทีนะครับ อ่า เดี๋ยวเราไปดูอันนี้ก่อนนะครับคุณผู้ชม นี่ก็ต้องเข้าไปดูก่อนนะครับ ฮ่าฮ่าฮ่า นี่ ดูสิครับ อันนี้จะเป็นห้องส่วนตัวของผมเอง เออ นี่ไง โอ้โห นี่ไงมันจะมีหนังสือนะผม อันนี้ก็จะมีอะไรทั้งสิ้นนะผม โอเคครับ เดี๋ยวเราจะลองดูก่อนนะครับ เดี๋ยวเราตัดไปอีกที่อีกนิดนึงนะ โอเคครับ ก็ประมาณนี้ก่อนนะครับ ก็อย่าลืมฝากกดติดตามและกด subscribe กดไลค์ กดกระดิ่งให้ทุกคนด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจให้กำลังใจให้ผมด้วยนะครับ อ่าต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ